คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลโคกสำราญ ตั้งอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลโคกสำราญ อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร จำนวนสมาชิกมี 2 ประเภท 1. ประเภทองค์กร จำนวนองค์กรที่สมัครเป็นสมาชิกแล้ว รวมทั้งสิ้น 16 องค์กร 2. ประเภทบุคคลธรรมดา จาก 15 หมู่บ้าน จำนวนสมาชิกที่สมัครแล้วรวมทั้งสิ้น 4,184 คน โครงสร้างคณะทำงานตามคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลโคกสำราญ ดังนี้
สวัสดีค่ะ นางสมบูรณ์เงาศรีหัวหน้าคณะทำงาน ขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลโคกสำราญค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศศิธรสุดสวัสดิ์คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลโคกสำราญ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเปรมปีดามณีทอง คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลโคกสำราญค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจารุภาแสงตา คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของตำบลโคกสำราญค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางเพียงจิตโคตรโน คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลโคกสำราญค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพูนทรัพย์มาลีบุตรคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีโคกสำราญค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางคำมูลสากสิงห์คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนา บทบาทสตรีโคกสำราญ
สวัสดีค่ะ นางนวลจันทร์คำไข่ คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลโคกสำราญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางประหยัดเสมอพัก เลขานุการคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลโคกสำราญค่ะ
บทบาทหน้าที่ 1. ตรวจสอบความถูกต้องของโครงการที่สมาชิกยื่นขอกู้ 2. ประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจกับสมาชิกและประชาชนในพื้นที่ 3. ให้คำแนะนำและเป็นที่ปรึกษาแก่สมาชิก 4. ประสานส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในเขตพื้นที่ตำบล 5. ติดตามการดำเนินงานของกองทุนและสมาชิกในเขตพื้นที่ตำบล 6. รายงานผลการดำเนินงาน ปัญหาและอุปสรรค ให้อกสอ.ทราบ จำนวนโครงการที่ได้รับการสนับสนุนเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2560 จนถึงปัจจุบัน ประเภทเงินทุนหมุนเวียน ได้รับอนุมัติจำนวน 24 โครงการ จำนวนเงินที่ได้รับอนุมัติทั้งสิ้น 1,792,875 บาท แยกตามประเภทโครงการ ด้านเกษตรกรรมจำนวน 2 โครงการเป็นเงิน 100,000 บาท ด้านพาณิชยกรรมจำนวน 1 โครงการเป็นเงิน 60,000 บาท ด้านหัตถกรรมจำนวน 21 โครงการเป็นเงิน 1,632,875 บาท ประเภทเงินอุดหนุน ได้รับอนุมัติจำนวน 4 โครงการ เป็นเงิน 104,010 บาท ผลงานเด่นที่ประสบผลสำเร็จในการบริหารจัดการหนี้ให้เป็นศูนย์ เกิดจากความสำเร็จจากการติดตามการคืนเงินของโครงการเงินทุนหมุนเวียน ทางคณะขับเคลื่อนร่วมกับพัฒนากรประจำตำบล ร่วมประชุมวางแผนการดำเนินงานเป็นประจำทุกปี มีการประชาสัมพันธ์การรับสมัครสมาชิก การส่งเสริมให้สมาชิกเข้าถึงแหล่งทุน การติดตามการนำเงินไปใช้ในการประกอบอาชีพ การติดตามสมาชิกที่ประสบปัญหา โดยจะเน้นการป้องกันก่อนที่จะเกิดความเสียหายกับกองทุน ร่วมหาทางออกให้สมาชิกที่ประสบปัญหา จนสามารถนำเงินมาคืนชำระได้ตามกำหนด นำไปสู่การสร้างอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้ให้กับสมาชิกได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน
ดิฉันนางสาวทองสายอรัญจิต พัฒนากรผู้ประสานงานตำบลโคกสำราญค่ะ ดิฉันมีบทบาทหน้าที่ในการส่งเสริมสนับสนุนการทำงานของคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลโคกสำราญ ในฐานะพี่เลี้ยงและพัฒนากรผู้ประสานงานตำบล ได้ดำเนินการวางแผนงานตามนโยบายของอำเภอและจังหวัด ดิฉันมีส่วนในการบริหารจัดการหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลโคกสำราญ ตั้งแต่ก่อนเป็นหนี้ ระหว่างเป็นหนี้ และหลังเป็นหนี้ โดยก่อนเป็นหนี้ได้ลงพื้นที่ในการตรวจสอบการดำเนินงานของสมาชิกที่ยื่นโครงการเข้ามา ระหว่างเป็นหนี้ได้ร่วมกับคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ติดตามการทำงานของกลุ่มสมาชิกที่ยื่นกู้เสนอมา หลังเป็นหนี้พบว่าสมาชิกบางกลุ่มไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามกำหนด จึงเกิดหนี้ค้างชำระในตำบลเกิดขึ้น คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลโคกสำราญ ได้ติดตามส่งเสริมหาแนวทางแก้ไข ทำให้หนี้ของตำบลสามารถลดลงได้เป็นศูนย์ ดิฉันในนามพัฒนากรผู้ประสานงานตำบลโคกสำราญ ขอขอบคุณและชื่นชมคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่ทำงานร่วมกันจนประสบความสำเร็จในวันนี้ค่ะ
โคกสำราญสู้ ทางด้วยเรี่ยวแรงที่มีบอกหัวใจสู้ไหว ไม่ว่าสิ่งไหนเข้ามาขวางทาง ให้รู้ว่าเราทำได้ ทุกๆสิ่ง ผู้หญิงก็แกร่งเป็นและพร้อมหยัดยืน